โลกสวยงามน่าอยู่
ให้รักษา
ชาวปัตตานีด้วยใจใจสามัคคี
สามัคคี
คือพลังจำไว้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการ
และคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
เรามาจาก
โรงเรียนบ้านบราโอสาขากูนิง
เป็นตัวแทนของโรงเรียนบราโอเก้าเก้าอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี พร้อมแล้วที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่ดินแดนเมืองปัตตานี กับงานกับงานประกวดแสดงทางวิทยาศาสตร์
science show สวัสดีค่ะ ฉันพี่ซันสาวน้อยวัยใสใส่ใจสิ่งแวดล้อมเด็กหญิงวิสัญญาโมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพี่นาสาวน้อยผู้อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอเด็กหญิงอฟีนาปัจจัยอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องอันสายน้ำผู้ตัวเล็กแต่พิเศษสุดพลังเด็กหญิงอนิสาจันทปิยาอยู่ชั้นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองยะรังณดินแดนแห่งป่า
ลับแลถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
Jadi jadi papan jadi papan san san na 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 san san na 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 ว้าวว้าวน้องไอ้น้องไอเห็นอะไรไหม
ไหนอะไหนอะ
นี่ไงนี่ไง
ไหนอะไหนอะ
นั่นไงนั่นไงมีคนอยู่ด้วย
ไหนไหนอ๋อนั่นไม่ชอบไง
ว่าแต่เอะแล้วทำไมเท้าของไม่เท้าถึงแม้แต่พื้นละหรือว่าไม่เท้าจะเป็นผู้มีวิชาพิเศษ
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรหรอก แต่ข้านั้นใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
หาหลักการทางวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะท่านไม่เท่าข้าอยากรู้
ใช่ใช่ใช่ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าใจเย็นๆ เดี๋ยวข้าจะบอกความจริงให้พวกเจ้าเองว่าข้านั้นใช้หลักการอะไร ข้านั้นใช้หลักการที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
จุดสี่จี
หาจุดสี่จีแล้วจุดสี่จีมันเป็นยังไงล่ะท่านไม่เท่า
งั้นเรามาดูการทดลองที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ปริศนาจุดสี่จี
หาปริศนาจุดสี่จี
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้หนึ่งมีแท่งไม้เอียงสามอันสองมีขวดน้ำสามขวด ก่อนจะไปเริ่มการทดลอง เราขอเชิญท่านผู้กล้าหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรา
มีไหมคะมีไหมคะมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยรอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ที่อยู่หนใด จะมา จะมาเมื่อไรเชิญทางนี้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะให้ท่านผู้กล้าของเราหยิบขวดน้ำขึ้นมาหนึ่งขวด แล้วมาวางบนแท่นไม้เอียงอย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะ อย่าเพิ่งปล่อยมือ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามานับภาษาเกาหลีพร้อมๆกันเลยนะคะ
ห้า two three ว้าวว้า
ว้าวว้าว Amazing จริงๆเลย
ว Amazing จริงๆเลย
พี่นาค่ะพี่นาค่ะแล้วทำไมขวดสีแดงถึงล้มล่ะคะแล้วทำไมทำไมขวดสีเหลืองและขวดสีน้ำเงินถึงไม่ล้มล่ะคะ
แล้วท่านผู้กล้าล่ะคะพอจะทราบไหมคะว่ามันเป็นเพราะอะไร ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับกล่องทั้งสองใบนี้กันนะคะ กล่องใบนี้เราได้ลากเส้นทะแยงมุมไว้แล้ว ซึ่งสมบัติของเส้นทะแยงมุมนั่นก็คือจุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงนั่นเองค่ะ เมื่อเราวางกล่องไว้แบบนี้เดี๋ยวที่จุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงก็จะตกลงไปที่จานของกล่องใบนี้ แต่ถ้าเมื่อเราปล่อยมือออกจากกล่องปุ๊บ กล่องก็จะตั้งอยู่ในสภาพที่สมดุลเช่นเดิมค่ะ
ทุกคนค่ะทุกคนค่ะมาดูทางนี้บ้างค่ะเมื่อเราตะแคงกล่องไว้แบบนี้โดยที่จุด สี่จี หรือจุดส่วนถ่วงตกลงกลางบริเวณของฐานของกล่องใบนี้แล้วเมื่อเราปล่อยมือออกจากกล่องปุ๊บกล่องก็จะอยู่ในสภาพที่สมดุลเช่นเดิมค่ะ
ต่อไปมาดูทางนี้บ้างค่ะ และถ้าเราตะแคงกล่องไว้แบบนี้ โดยที่จุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงเบี่ยงเบนออกนอกฐานของกล่องใบนี้ และถ้าเราปล่อยมือออกจากกล่องปุ๊บกล่องก็จะเสียสมดุลและล้มลงทันทีเลยค่ะ
พี่นาค่ะพี่นาค่ะแล้วจุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงมันเกี่ยวอะไรกับขวดน้ำล่ะคะ
ถ้าน้องอันพี่ซันอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
มีคำตอบ
น้องอันพี่ซันพร้อมยังล่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
เรามาเฉลยคำตอบกันดีกว่าค่ะ
ก่อนจะเฉลยเรามานับภาษาอังกฤษพร้อมๆกันเลยนะคะ
One two three ว้าวว้าว Amazing
One two three ว้าวว้าวว้าว Amazing จริงๆเลย
นี่ไงล่ะคำตอบของเรา ก็ขวดน้ำเหล่านี้ได้บรรจุน้ำไม่เท่ากันไงล่ะ ก็ขวดน้ำที่ล้มจะบรรจุน้ำมากซึ่งมันคือจุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงอยู่สูงและเบี่ยงเบนออกนอกฐานแล้วเมื่อเรานำมาวางบนแท่นไม้เอียงแล้วก็ปล่อยมือขวดก็จะเสียสมดุลและล้มลงทันทีเลยค่ะส่วนอีกสองขวดที่บรรจุน้ำน้อยนั่นก็คือจุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงไม่เบี่ยงเบนออกนอกฐานแล้วเมื่อเรานำมาวางบนแท่นไม้เอียงแล้วก็ปล่อยมือขวดก็จะตั้งอยู่ในสภาพที่สมดุลเช่นเดิมค่ะ
พี่นาค่ะพี่นาค่ะแล้วนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
นี่ไงล่ะคำตอบของเราคือการสร้างหอเอนบนพิซซ่าสาเหตุที่หอเอนบนพิซซ่าเอียงแต่ไม่ล้มลงก็เป็นเพราะว่าเมื่อเราลากจากจุดศูนย์กลางลงมาที่ฐานของหอเอนพบว่าเส้นตั้งฉากหน้าหอเอนไม่ได้เบี่ยงเบนออกนอกฐานจึงทำให้หอเอนบนพิซซ่าเอียงแต่ไม่ล้มลงนั่นเองค่ะและเรายังสามารถนำหลักการจุด สี่จี มาประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาล้มลุก
และก็เกาะจุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงนั่นเองค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์
เป็นเรื่องมหัศจรรย์
อ๋อ มาเป็นอย่างนี้นี่เองที่เทพเจ้านั้นลอยได้หรือจึงทำให้แต่พื้นก็เพราะว่าใช้หลักการปริศนาจุด สี่จี หรือจุดศูนย์ถ่วงอย่างนี้นี่เองค่ะ
งั้นข้าขอตัวไปนั่งสมาธิต่อละกัน
บ๊ายบาย
เฮ้ย เจ้าเป็นใคร
ข้าก็เป็นชาวบ้านของพวกเจ้านั่นแหละ
งานเราไปเดินเล่นกันไหม
ไปไปไปจะไปเดินเล่นกันที่ไหนล่ะ
ไปสะพานสลิงกันไหม
ไปไปไป
นี่มันเป็นอะไรอ่ะ
นี่มันต้นส้มโอฟูโกไง
น่ากินจัง
ไปกันต่อเถอะ
นี่มันต้นอะไรอ่ะ
นี่มันต้นลูกหยีไง ว่าแต่เอ๊ะแล้วทำไม ลูกหยีมันใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ไปกันต่อเถอะ
ถึงแล้วสะพานสลิงของเรา นี่นี่นี่ใครมาทิ้งขยะโฟมกระจัดกระจายแบบนี้เนี่ย
ถ้าปล่อยให้ขยะโฟมเต็มเมืองยะรังของเราแบบนี้ เมืองยะรังของเราก็ไม่น่าอยู่ละสิ
งั้นเรามาช่วยเก็บขยะโฟมกัน
ว่าแต่เอ๊ะแล้วเราจะกำจัดขยะโฟมให้ออกไปจากเมืองยะรังได้ยังไงล่ะ ถ้าเอาไปเผาก็เป็นมลพิษต่ออากาศอีก
ข้าคิดออกแล้วข้าคิดออกแล้วข้ามีขวดโหลใบหนึ่ง เดี๋ยวข้าจะให้พวกเจ้าทั้งสองคนใส่โฟมลงไปในขวดโหลของข้า
ว่าแต่เอ๊ะพี่ซันขาขวดโหลของพี่ซันเล็กขนาดนี้จะใส่ขยะโฟมได้จุหรอ
นั่นน่ะสิแล้วคุณผู้ชมคิดว่าขยะโฟมเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในขวดโหลได้หรือไม่ได้หรือไม่ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าได้ขอให้คุณผู้ชมยกป้ายสีเขียวด้วยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าไม่ได้ขอให้คุณผู้ชมยกป้ายสีแดงเลยนะคะ งั้นเรามาพิสูจน์คำตอบกันดีกว่าค่ะ
พอดูรวมรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน เอเอไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ดูรวมๆแล้วคุณผู้ชมคิดว่าได้ละสิ งั้นเรามาพิสูจน์คำตอบกันดีกว่าค่ะ
สังเกตดูให้ดีนะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ
จับตาดูให้ดีนะคะ ว้าวว้าวขยะโฟมของเราลงไปอยู่ในขวดโหลแล้วค่ะ พี่ซันขาพี่ซันขาทำไมขยะโฟมถึงเข้าไปอยู่ในขวดโหลได้ล่ะคะ
ถ้าพี่นะ ถ้าพี่นาน้องอันอยากรู้งั้นเรามาไขปริศนาที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ปริศนาขวดโหลละลายโฟม
อ่าปริศนาขวดโหลละลายโฟม
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้หนึ่งขวดโหลนมขวด
สองฟอง
สามน้ำมันเบนซิน
ขั้นตอนแรกจะใส่น้ำมันเบนซินลงไปในขวดโหลกันค่ะ
สังเกตให้ดีนะคะสังเกตให้ดีนะคะ
จับตาดูให้ดีๆนะคะ จับตาดูให้ดีๆนะคะ ขั้นตอนที่สองจะใส่ โฟมลงไปในขวดโหลของเรากันค่ะ
สังเกตดูให้ดีๆนะคะ สังเกตดูให้ดีๆนะคะ จับตาดูให้ดีๆนะคะ จับตาดูให้ดีๆนะคะ ว้าวว้าวว้าวขยะโฟมของเราลงไปอยู่ในขวดโหลแล้วค่ะ
ว้า ว
พี่ซันค่ะพี่ซันค่ะเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ถ้าพี่นะ ถ้าพี่นาสงสัยและคุณผู้ชมล่ะคะสงสัยไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยพี่ซันมีคำตอบเพราะวิทยาศาสตร์เป็นใจสิ่งแวดล้อม
ใส่ใจสิ่งแวดล้อ ม
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากว่าภายในขวดโหลชิ้นนี้มีสารละลายชนิดหนึ่ง ที่สามารถละลายโฟมนี้ได้สารละลายเรียกว่าน้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินสามารถละลายสารต่างๆที่เป็นสารอินทรีย์อย่างรวดเร็วค่ะ
รวมถึงโฟมด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อเรานำโฟมลงไปในน้ำมันเบนซิน ส่วนที่เป็นส่วนสายใยพอลิเมอร์ซึ่งละลายได้ดีจะละลายอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะปลดปล่อยอากาศที่อยู่ในโครงสร้างออกมา จึงดูเหมือนว่าโฟมถูกย่อยหายไป แต่จริงๆแล้วมันคือการละลายนั่นเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรานำมาใช้ก็คือโฟมเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาอัดอากาศให้พองตัวขึ้นรูปเป็นรูปทรงต่างๆเมื่อเราเอาโฟมไปใส่ในน้ำมันเบนซิน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันเบนซินจะแปลงเป็นสารละลายส้มหรือเป็นของโพลิเมอร์โฟมก็จะเกิดการอ่อนตัวลงและด้วยคุณสมบัติของโฟมที่มีโครงสร้างเป็นรูปกลมอยู่แล้ว ก็จะทำให้อากาศที่ติดอยู่ในเนื้อโฟมก็จะหลุดหายไปเหลือแต่เนื้อโฟมอย่างเดียวที่เป็นพลาสติกอย่างนี้เองค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองที่เราเอาโฟมลงไปในขวดโหลจนไม่เต็มขวดโหลก็ใช่หลักการทางนี้นี่เอง และเรายังสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
เราสามารถนำโฟมที่ละลายแล้วไปประยุกต์ใช้ทำเป็นกาวน้ำซึ่งซึ่งซึ่งไม่เอไม่ใช่ไม่ใช่ เราสามารถนำโฟมที่ละลายแล้วไปประยุกต์ใช้ทำเป็นกาวน้ำซึ่งกาวน้ำนี้สามารถซ่อมรองเท้ารองเท้าใครที่อาปากหิวข้าวก็สามารถไปซ่อมได้นะคะ
หรือจะเอาไปใช้ในการทดสอบ พี วี ซี ก็ได้นะคะ
และอีกอย่างในช่วงหน้าฝนบ้านใครที่หลังคารั่ว ก็สามารถนำโฟมไปละลายกับน้ำมันเบนซินให้มีเนื้อเข้มข้นและเอาไปอุดที่รอยรั่วก็ได้นะคะ และการทดลองนี้ยังสามารถ และเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ และการทดลองนี้ยังสามารถลดภาวะโลกร้อนให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะพี่นาพี่นานี่เราออกกันจะค่ำแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปไปไปพี่สันค่ะพี่สันค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่เมืองโบราณจาเลยไง
ทำไมข้ารู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนขนลุกหมดตัวเลยค่ะ
ใช่ใช่ข้าก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน ในขณะที่พวกเรากำลังเดิน ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ พี่นาพี่นาได้ยินเสียงอะไรไหม
อุ้ยใช่ใช่ใช่ว้ายขนลุก
ว้ายขนลุกจังเลยว้ายขนลุกจังเลยว้ายขนลุกจังเลย
ว้ายขนลุกจังเลยว้ายขนลุกจังเลย
ว้าย
ขนลุกจังเลยว้ายขนลุกจังเลยว้าย
พี่นาพี่นาเห็นควันอะไรไหม
ไหนอะไหนอะ
นี่ไงนี่ไงหรือว่าจะเป็นวิญญาณอาถรรพ์ในเมืองแห่งนี้ว้ายขนลุกจังว้ายช่วยด้วยว้าย
ว้ายช่วยด้วยว้ายช่วยด้วย ว้ายช่วยด้วย
น้องอันน้องอันนี่คือควันอะไรหรอ
พี่ซันพี่น่าอยาก ไม่รู้คือควันอะไร เราเริ่มมาไขปริศนาที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ปริศนาควันพิศวง
หาปริศนาควันพิศวง
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้หนึ่งแก้ว
สองสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
สามโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิม
ขั้นตอนแรกเราจะเทสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองเราจะใส่สารโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมลงไปนะคะ สังเกตด้วยดีๆนะคะ สังเกตด้วยดีๆนะคะ
จับตาดูให้ดีนะคะ จับตาดูให้ดีๆนะคะ
ว้าวว้าว
จริง
อันนี้จริงๆเลย
พี่น้องอันค่ะน้องอันค่ะและควันนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรหรอ
ที่สามที่น่าอยากรู้มากก็คือควันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรวิทยาศาสตร์
มีคำตอบ
เมื่อเราหยดกระดาษทิชชู่ที่มีสารโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมลงไปในขวดที่มีสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะเกิดกลุ่มก๊าซจำนวนมากพุ่งออกมาไงล่ะ
หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรานำมาใช้ก็คือเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนควันที่ได้คือเกิดจากแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นจากการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยมีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของเหลวจึงมีการเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำโดยมีแก๊สออกซิเจนพุ่งออกมาตามไอน้ำและสงสารนี้เลยค่ะ
แล้วนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
สามารถผลการทดลองเรื่องควันพิศวงนี้ไปจัดแสดงบนเวทีหรืองานแสดงต่างๆเพื่อเพิ่มความอลังการของงานให้ดูยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการแสดงทางวิทยาศาสตร์ science show ของเราสนุกมากไหมคะ
พวกเราหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะได้สาระความรู้จากพวกเราไม่มากก็น้อยนะคะ
สุดท้ายพวกเราทั้งสามคนก็
ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้หาก
ผิดพลาดประการใดขออภัย
ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่